สวัสดีครับปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูดอกกล้วยไม้ที่วัดเขาตะแบกครับ มีสารพัดพันธุ์นะครับท่านผู้ชม มัดไว้ตามต้นไม้ครับ นี่เป็นหวายครับ ดอกกล้วยไม้หวายครับ แล้วก็มีพวก เอื้องมัจฉานุโอสารพัดพันธุ์เลยครับท่านผู้ชม บรรยายไม่ถูกครับเอาไว้ เก็บภาพให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับ กล้องผมก็ซูมไม่ได้ด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวไปต้นอื่นบ้างครับ โอ้ถ้าใครชื่นชอบ ดอกกล้วยไม้ครับมีทั้ง ดอกกล้วยไม้ป่า สารพัดพันธุ์ครับ มีเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ ที่เห็นนี่เป็นเอื้องคำครับอยู่ข้างบนนี่เอื้องคำครับท่านผู้ชม อยู่สูงมากครับ เป็นเหลืองจันทร์ครับ ดอกน่าจะโรยไปแล้วครับท่านผู้ชม เยอะแยะเลยครับ อันนี้ ว่านเพชรหึงครับผมเป็นดอกกล้วยไม้ยักษ์ เป็นดอกกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ออกดอกยากครับ ของปุ๊กป๋องก็มีครับยังไม่เคยออกดอกเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เอื้องมะลิครับผมโอ้โห สมบูรณ์มากครับดอกน่าจะโรยไปแล้วครับ มาเที่ยวได้ครับอยู่ในเขตศรีราชานะครับ วัดเขาตะแบกครับ อันนี้เป็นกะเลกะล่อนครับท่านผู้ชม ยังไม่มีดอกครับ แต่ที่สวนปุ๊กป๋องมีดอกแล้วครับ นี่ผมพาเพื่อนๆมาดู แคทครับแคทป่าครับ นี่ครับ เลี้ยงยากครับแคทป่านี่เลี้ยงยากสุดๆครับออกดอกแล้วครับแต่ยังไม่บานครับท่านผู้ชม นี่ หายากด้วยนะครับ นี่คือแคทป่าแท้ 100% เลยครับ ดอกจะเป็นสีชมพู นี่ฮะ ช่อดอกเป็นสีชมพูนะครับ นี่ ยาว ดอกเขาจะอยู่ปลายๆครับนี่ช่อดอกของเขาแต่ ก็จะออกดอกได้ก็ยากเหลือเกินนะครับเนี่ย ยาวเป็นเมตรนะครับนี่ ให้เพื่อนๆดูแคทป่าครับแท้เลยครับ เนี่ยยังตูมๆอยู่ครับแหมเสียดาย ดอกมันสวยนะครับแล้วดอก บานทนมากครับ เป็นเดือนนะครับ อ๋อผมเห็นมี เหลืองจันทร์นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเหลืองจันทร์ยังบานอยู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเหลืองจันทร์เป็นเหลืองปอดครับ มัดไว้กับต้นไม้มันก็ดีอย่างครับเป็นอิงอาศัยครับเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยหรือไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้ครับ อ๋อเอื้องผึ้งครับผมกอใหญ่มาก อันนี้ก็ ว่านเพชรหึง โอ้อยากจะเห็นดอกเหลือเกินครับกอใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีดอกให้เห็นนะครับท่านผู้ชม กอนี้เป็นเอื้องมัจฉานุครับแต่ว่าเป็นสีอะไรยังไม่ทราบครับท่านผู้ชม นี่ช่อดอกของเขาครับ เนี่ยกำลังออกดอกช่อดอกครับเป็นฤดูกาลของเขาเลยครับ ก็เยอะครับแต่ยังไม่บานครับผม ก็มัดไว้กับต้นไม้ครับ มีเยอะเลยครับพระอาจารย์ท่านมัดไว้ โอ้ถ้าใครชื่นชอบดอกกล้วยไม้นะครับมาเลยครับวัดเขาตะแบกนะครับ มีเยอะครับ มีเยอะมากครับผมปุ๊กป๋องยังถ่ายไม่หมดนะครับเยอะมากครับ อันนี้เป็นแคทยาครับท่านผู้ชม แล้วนี่ดอกผมไม่แน่ใจครับท่านผู้ชมว่านี่คือดอก เป็น ไม่ เหมือนจะไม่เคยเห็นนะครับหรืออาจจะเคยเห็นจำชื่อไม่ได้ครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักก็ช่วยบอกปุ๊กป๋องหน่อยนะครับ ลำต้นเขาคล้ายๆแคทยาครับออกดอกดอกจะเป็นสีเขียวนะครับ สวยครับสวย นะครับ เป็นตุ้มๆก็มีครับเนี่ย เอาเป็นว่าเยอะมากครับท่านผู้ชม สามารถมาได้นะครับวัดเขาตะแบก พอดีปุ๊กป๋องมาทำธุระครับวันนี้ ก็เลย แวะวัดเขาตะแบกแล้วมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้พวกหวายครับผมสารพัดสีครับผม อ๋อมีเอื้องสายล่องแร่งด้วยครับท่านผู้ชมโน่นเห็นไหมครับสีขาวๆโน่นครับ นี่ครับเอื้องสายล่องแร่งครับ ออกดอกบานแล้วด้วยครับเนี่ยสวยงามมากครับ เอื้องสายล่องแร่งนี่ก็จะมีกลิ่นของเขานะครับ มันก็หอมเหมือนกันครับ ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู อะไรเนี่ยครับ โอ้กะเลกะล่อนครับ ปากเป็ดครับ ที่บ้านปุ๊กป๋องก็เริ่มที่จะแทงช่อปากเป็ดสีแดงครับ หาดูยากเหมือนกันนะครับสีนี้ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากให้เพื่อนๆรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมชื่นชอบก็ กดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย